สวัสดีครับผมวันนี้เลนะครับอยู่ในรายการ Lost in Thai Food ครับผม และเลก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เลพาเพื่อนมาด้วยนี่ครับผมฮันรู
สวัสดีครับผมชื่อชาอุนนะครับ
และพวกเราก็มาจากรายการ Boy Lost in Thailand ครับผม Boy Lost in Thailand
บุยลสินได้นะครับ
<laughs> จาอุน you know where we are today?
In some bridge.
Yeah, it's a bridge.
Bridge.
The name of the bridge.
จำไม่ได้ครับ
อันนี้ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานพุทธครับผม It's a สะพานพุทธ
สะพานพุทธ
Yeah, สะพานพุทธ
สะพานพุทธ
สะพานพุทธหรือว่าสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรตินะครับผมแม่นมากฉันก็เป็นสะพานที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อเฉลิมฉลอง 150 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองผมจะแปลยังไงอะ ปอเช่
โปรเช่
ปอเช่ translate
กี่โมงแล้ว
ปอเช่
โปรเช่
West ปอเช่
โปรเช่ที่ไหน
West ปอเช่
โปรเช่โปรเช่ heart
เฮ้ใช่
heart
จริงๆวันนี้ควรจะมีปอร์เช่ด้วยฮะแต่ว่าปอร์เช่เตะบอลแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะ accident
โปรเช่ heart accident
yeah
accident อะไรพูดอะไรพูดไหม
อุบัติเหตุ
over the head
yeah accident อุบัติเหตุ
โปรเช่ over the head
ฮะ So เจ้าอุ่น do you have any favorite Thai food?
Thai food
Yeah.
ไม่สนใจ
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 anything
anything
ก็คือจาอุ่นเป็นคนที่กินได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็รักในการกินมากหิวตลอดเวลา
กินได้ หิวตลก
always hungry.
ใช่ครับ
Yeah, what do you want to eat today?
ไอศครีม
Oh, ice cream.
ไอศครีม
Okay, let's find it today because we are going to เอ้ยภาษาไทยก็ได้เราจะพาจาอุนนะครับผมไปหาอาหารไทยกินกันในวันนี้นะจะเป็นไงก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมไป
ไป ไปครับไป ตื่นเต้นมาก
ฮะ
ตื่นเต้นมาก
I'm hungry หิวมาก
หิวมาก
Yeah. อ๋อ โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็เดินมาอยู่ที่ปากคลองตลาดแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งปากคลองตลาดเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเป็นตลาดดอกไม้สดอันดับหนึ่งของกรุงเทพนั่นแหละนะครับผมแล้วก็เปิด 24 ชั่วโมงด้วยแล้วก็จะฮิตมากๆช่วงที่แบบมีพวกอีเวนต์รับปริญญาหรือว่าวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้นะครับโอเคแต่ว่าวันนี้ไม่แค่นี้ครับทุกคนเพราะว่าผมมีภารกิจมาให้เจ้าจาอุนด้วยนั่นเองนะฮะ
ว้าวใช่ครับ ภารกิจอะไร
ก็คือผมจะให้จาอุนเนี่ยเข้าไปซื้อดอกไม้ที่ปากคลองตลาดแล้วก็ซื้อเอแคร์มาให้ผมด้วยเพราะว่าผมเป็นภูมิแพ้ผมเข้าไปในโซนนั้นไม่ได้เดี๋ยวผมแพ้ดอกไม้นั่นเองส่วนผมจะไปหาไอติมที่มันชอบให้โอเคนะ
โอเคครับทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้
Yeah, let's go.
Let's go.
ข้าจ้า โอเคครับทุกคนแยกกับจาอุนแป๊บนึงแล้วผมก็เจอสิ่งที่น่าสนใจแล้วนะฮะ1 2 3ข้าวจี่นั่นเองครับผมไม่ได้กินนานมาก อันนี้ขายยังไงเหรอครับผมข้าวจี่
ก้อนละ10 บาทค่ะ
ก้อนละ10 บาทใช่ไหมครับ เอา2ก้อนแล้วกันครับผม ซื้อฝากจาอุนด้านหนึ่ง
ซื้อดอกไม้ผมอยากซื้อดอกไม้ครับ Flower แต่ว่า flower 什么时候 flower
จาอุน you know ข้าวจี่
What is this?
It's a ข้าวจี่
호지.
It's a rice and egg ครับผม
음. 어? สวัสดีครับ ผมอยากดอกไม้ครับ ดอกไม้ อ๋อ inside โอเคครับ โอ้ยโอ้ย ทะเลชอบสีอะไร ทะเลชอบสีอะไร อร่อยมากอร่อยมาก อ๋อผมอยาก อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งครับ
สองชิ้นนะคะแค่นี้
แค่นี้ครับ อ๋อ mission จบภารกิจ
เอแคร์ซื้อยัง
ยังครับ
ว้าวร้านนี้น่าสนใจทุกคน ผมต้องมาหาไอติมใช่ไหม อันนี้มีกาแฟด้วยไอติมด้วยเค้กด้วยสลัดด้วยปานินี่ด้วย เป็นไปได้ในทางทฤษฎี
โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะร้านกาแฟที่ผมมาไอติมเขาหมดครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมต้องรอกาแฟก่อนแล้วก็ไปอีกร้านหนึ่งเพื่อหาไอติมให้จาอุ่นนั่นเองนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะรู้ว่าร้อน
ตอนนี้ผมก็ได้กาแฟมาไว้ในครอบครองนะเราจะไปตามหาไอติมให้จาอุนกัน ฝั่งนู้นก็เห็นจาอุนทำภารกิจอย่างแข็งขันนะครับผม เห็นความพยายาม ความตั้งใจ ก็ใช้ได้ไอ้หนุ่มคนนี้นะฮะโอเคเรามาถึงแล้วนะครับร้าน Farm to Table นะฮะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าขายไม่น่าเปิดหรือเปล่าก่อน
สวัสดีครับขอโทษครับบอนด์เบเกอรี่ที่ไหนครับ อ๋อ ว้าขอบคุณครับขอบคุณครับบอนด์เบเกอรี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อจาอุนนะครับผมอยากครีมครับ
ค่ะ ครีม
ครีม อ
มีครีม
ร่อย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตครีม
ครีมครีม
ครีม
ครีม
ไฟ
five ครีมช็อกโกแลตผมอยากช็อกโกแลต
นี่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 
ช็อกโกแลต
one three three ครีม two choc
ได้ครับ
นี่
ได้ครับ
นี่อันนี้ครีม three ครีม two choc
ครีม ครีมครีม
ครีม three two
two 40 บาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จบภารกิจ ขอบคุณครับ จบภารกิจจบภารกิจเลย จบภารกิจทะเลที่ไหน ทะเลที่ไหน
ได้มาแล้วนะครับไอติมมะพร้าวอัญชันผมแพ้ทางอะไรสีฟ้ามากต้องสั่งอะไรที่เป็นสีฟ้า กับ อะไรนะมะยงชิดโยเกิร์ตให้จาอุ่นนะครับหวังว่าจะไม่ละลายก่อนไปถึงมัน ไอ้นั่นน่าจะเหงื่อท่วมแล้วตอนนี้นะก็ รอแป๊บหนึ่งนะจาอุ่นนะ จาอุ่นชี่ รอพี่ก่อนนะจาอุ่น หิว
หิวจะตายแล้ว
Yeah
Next station ท่าเตียน Road
เราก็จะกินเฉาก๊วยเย็นกันแทน และ
Tempo.
จาอุ่น bye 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 bye.